สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับยุ้ยที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawon สาขาบ้านโป่งกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ยุ้ยอยู่กับคลิกตัวใหม่นะคะ Gen สาม นั่นเองค่ะ เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เพื่อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะยุ้ยมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอค่ะ ตัวนี้นะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดนะคะ เริ่มที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่านั้น ย้ำนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้า จริงๆค่ะ ศูนย์จุดเก้าเก้า นี่ออกรถได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาไปชมตัวรถกันนะคะว่านิสสันคลิก Gen สาม ตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจาก Gen สอง บ้างนะคะ แล้วก็สวยงามขนาดไหนนะคะ น่าใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาไปชมรอบๆตัวรถ แล้วก็ภายในตัวรถกันเลยค่ะ หลังจากที่วิพาไปชมรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในกันแล้วนะคะ อยากจะบอกเลยค่ะว่าคันนี้สวยงามจริงๆนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะที่ประหยัดพลังงานนะคะ ใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนนะคะยุ้ยขอแนะนำคลิกคันนี้เลยค่ะ เป็นรุ่นที่น่าสนใจแล้วยอดขายดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยุ้ยจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วกันนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากสอบถามแคมเปญนะคะ หรือว่าเงื่อนไขโปรโมชั่นต่างๆนะคะ หรือว่าข้อมูลตัวรถนะคะยุ้ยทิ้งเบอร์ไว้ให้สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ยังไงนะคะยุ้ยฝากด้วยนะคะ กับนิสสัน Ch.Erawon บ้านโป่งนะคะ แล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะยุ้ยขอให้ทุกๆท่านนะคะ เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ เล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ